ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีคุณครูท่านนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ ใน กระผมนะครับนายธีระพงษ์ น้ำดอกไม้นะครับ ก็เป็นครู นะครับ ผู้คุมผู้คุมทีมนะครับ ของหุ่นยนต์ของดอนเมืองนะครับ ทีนี้ถามว่าในการนำ หุ่นยนต์ไปแข่งนะครับ มันเกี่ยวอะไรกับการเรียนการสอนนะครับ จริงๆกระบวนการเรียนการสอนนะครับ ทุกอย่างครับกว่าจะได้สิ่งนี้ออกมา มันต้องเริ่มจากกระบวนการกระบวนการเรียนการสอนนะครับเพราะว่าในการทำ หุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ก็คือมันเป็นมันเป็นคล้ายๆกับโปรเจกต์นะครับ project base เนี่ยแหละหนึ่งชิ้นนะครับ มันก็ต้องรวมทุกศาสตร์ทุกอะไรเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งในการแข่งขันที่เหมือนที่อาจารย์สิริบอกครับ ในการแข่งขันแต่ละปีกติกามันจะเปลี่ยนครับ ในการเปลี่ยนหนึ่งครั้งเนี่ย ก็ต้องมีการวางแผนใหม่ เริ่มต้นใหม่นะครับ ก็คือเหมือนกับนับหนึ่งใหม่เลย นะครับนับหนึ่งใหม่ ทีนี้ถามว่าในกระบวนการขั้นตอนการวางแผนครับก็คือทำยังไง นะครับ เขาถนัดด้านไหน นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณครูก็จะ คัดแยกเด็กออกมาเป็นสองเป็นอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะมากกว่าสองส่วนนะครับ ก็คือพวกที่มีประสบการณ์ก็อาจจะเป็นรุ่นพี่แยกออกมานะครับ แล้วก็มีนักศึกษานักเรียนที่เข้าใหม่ก็จะแยกเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็ คุณครูก็ทำการเข้าไปปรับพื้นนะครับคำว่าปรับพื้นคืออะไรครับ ก็คือการ up skill ให้ให้มีระดับใกล้เคียงกัน เพราะเวลาเราปฏิบัติงานนะครับเวลาเราคุยในทางทางช่างเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับศัพท์ ศัพท์พิเศษศัพท์เฉพาะ เช่นเราผมยกตัวอย่างครับผมจะตัด ชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยผมจะบอกสเกลว่ามีขนาดเท่าไหร่กี่หุน นะครับ ขนาดกี่มิลอันเนี้ยก็ต้องมีการปรับ เมื่อตัดแล้วเนี่ยก็ต้องมาฝึกนักเรียนนะครับ นักเรียนที่เข้าที่ที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องมีการฝึกว่าเมื่อคุณตัดสเกลเนี้ยคุณจะทำยังไงให้ตัดแล้วไม่ได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าชิ้นงานชิ้นงานอลูมิเนียมครับเวลาเราตัดตัดทิ้งตัดไปเนี่ยก็คือถ้ามันเสียคือต้องทิ้ง นะครับ มันก็เหมือนของจานบรถที่เป็นไม้ครับมันมันวัสดุเดียวกันเลยก็คือถ้าเสียคือต้องทิ้งก็ต้องมีการมา reskill ปรับ skill แล้วก็ แล้วก็วางแผนนะครับ ขั้นตอนก็คือจะเป็นตามนี้ครับ วางแผนออกแบบทดลองปรับปรุงประกอบทดสอบฝึกซ้อมขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า วางแผนเนี่ยก็คือเมื่อถึงระยะเวลากติกาออกช่วงเดือนประมาณตุลาเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็ต้องเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเตรียมประชุมเด็กแล้ว ก็คือมีการวางแผนเอาเด็กมานั่งคุยกัน นะครับ เอาทีมงานมาคุยกันว่าเราจะทำลักษณะ ประมาณไหน นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ประมาณไหนนะครับ วัสดุที่ใช้ประมาณไหนสนามเป็นยังไง นะครับขั้นตอนมันอาจจะ ละเอียดนิดนึงนะครับ ละเอียดนิดนึง แล้วก็มาออกแบบแล้วก็ทดสอบทดลองคำว่าทดลองคืออะไรครับทดลองก็คือผมจะให้โจทย์นักเรียนไปว่าอ่าผมอยากได้ลักษณะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่นักเรียนก็ไปดีไซน์มาว่า อ่าเป็นยังไงแล้วก็ ทดสอบเสร็จปุ๊บก็มา reference กันมาดูว่าไอ้ที่เขาทดสอบเนี่ยใช้ได้ไหมแล้วก็ครูก็ปรับปรุงให้โจทย์ไปต่อนะครับเพื่อจะได้ ชิ้นงานหรือ ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นการปีแล้วคือเป็นชุดยิงลูกบาศก์ครับที่แม่นยำที่สุดนะครับซึ่งในการทดสอบครั้งครั้งล่าครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ออกแบบไปประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ แบบนะครับถึงจะได้ชิ้นนี้ออกมาก็คือปรับปรุงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในการในการดำเนินการนะครับดำเนินงานเนี่ยก็คุณครูก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะแบ่งทีมออกเป็นสองส่วนนะครับสองส่วนก็คือหนึ่ง เราทำตัวเราเองครูครับเป็น คล้ายๆกับโค้ช นะครับแล้วผมก็แบ่งแบ่งนักเรียนออกมาเป็นสองชุดก็คือปฏิบัติงานกับหัวหน้าทีม นะครับหัวหน้าทีมว่าเราคือคล้ายๆกับเราจำลองสถานการณ์ที่เราให้เด็ก เหมือนบริษัทนะครับจำลองนั้นเลยก็คือเราเป็นหัวหน้าแล้วก็มีลูกน้องขั้นลงไปเพื่อให้เขาไปสั่งงาน สั่งงานจำลองการสั่งงานกันเองนะครับแก้ไขปัญหาเองแล้วก็เมื่อมีปัญหาก็เราก็มาประชุมกัน นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานก็คือเด็กนักเรียนจะเป็นคนดำเนินงานทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อ คล้ายๆกับเมื่อมีปัญหาก็ เราก็จะเรียกหัวหน้าทีมเรามาคุยก่อนคุยว่าปัญหาเกิดอะไรหนึ่งสองสามสี่นะครับเสร็จปุ๊บเราก็เราก็ประชุม นะครับประชุมว่าตัวนี้ขั้นตอนถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเน้นไปทาง project base นะครับเป็นหลักอันนี้ก็คือนักเรียนออกแบบนะครับขั้นตอนการออกแบบเนี่ยก็ต้องมีการปรับ skill นะครับก็คือ ต้องไปใช้ซอฟต์แวร์ทางของ พวกเกี่ยวกับ AutoCAD พวกนี้ก็ต้องมีการปู ปู skill ที่ไม่ได้เรียนเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องปูเข้าไป นะครับแล้วก็ทดสอบประกอบพวกนี้ครับอันนี้มันอาจจะเกี่ยวกับหลายช่างนิดนึงนะครับมันไม่ได้เกี่ยวเทคนิคคอมอย่างเดียวนะอีเรื่องเดียวนะมันใช้หลายศาสตร์นะครับเมื่อประกอบทดสอบทดสอบตรงนี้เมื่อประกอบเสร็จปุ๊บก็จะมีข้อผิดพลาดก็ต้องมีการแก้ไขครับจนกว่าจะได้ดีที่สุดเนี่ยเพราะว่าในการสร้างชิ้นงานหรือหรือหรือสอนแบบ project base เนี่ยชิ้นแรกอาจจะไม่ใช่ work เสมอไปนะครับมันต้องมีการปรับปรุงเรื่อยๆจนกว่าจะดีที่สุดนะครับอาจจะไม่จบที่เวอร์ชันสองอาจจะสาม สี่ ห้าเพราะว่าเราประกอบไปเนี่ย เอ่อหรือเราดีไซน์มาเนี่ยอาจจะเจอปัญหาอาจจะมีการติดตัดติดขัดทาง mechanic ก็ต้องมีการแก้ไขนะครับ อันนี้ก็คือ นักเรียนก็วางแผนแล้วเราก็ทำการควบคุมครับวางแผนวางตารางเด็กแก้ปัญหาแนะนำ นะครับก็คือก็คือ การสอนวิธี project base ก็ดีอย่างนึงคือว่าเรา แค่อะไรครับแค่แนะนำเด็กแล้วเด็กก็ไปดำเนินการเองติดปัญหาก็มา ปรึกษาถามคุณครูผู้สอนนะครับ อันนี้ก็ แข่งขัน นะครับเพราะว่าใน งานวิจัยของผมเนี่ยก็คือสุดท้ายต้องจบที่การแข่งขันนะครับก็คือวัดวัดมันไม่ได้วัดด้วยว่าสำเร็จไม่สำเร็จนะครับก็วัดด้วยที่ว่าเมื่อแข่งขันแล้วได้ลำดับที่เท่าไหร่ความสำเร็จก็คือว่าถ้าเราวัดโครงงานปกติสำเร็จก็คือทำงานได้ใช้ได้แต่นี้ก็คือมันเป็นการจัดลำดับ นะครับจัดลำดับของ ranking ครับ นะนะครับมันอาจจะจะแตกต่างจากการแข่งขันในประเภทอื่นเช่นพวก ประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับเพราะว่าสิ่งประดิษฐ์นั่นแหละเราต้องเราต้อง เราต้องใช้อะไรครับ งานวิจัยเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยครับแต่เนี้ยจะวัดด้วยด้วย คล้ายๆกีฬาครับก็คือนำนักเรียนเนี่ยไปแข่งก็คือนักเรียนต้องมีประสบการณ์การแก้ปัญหานะครับ อันนี้ก็คือเมื่อแข่งขันเสร็จก็นักเรียนก็ต้องมีการวางแผนครับมันจะเหมือนคล้ายๆกับแข่งขันปกติเลยคือเมื่อแข่งเสร็จปุ๊บก็ต้องมีการซ่อมบำรุงตลอดทุกแมตช์นะครับเพื่อลดการ error อันนี้ก็ได้มาจากประสบการณ์ที่ผมเคยแข่งขันมานะครับเพราะว่าเวลาแข่งขันเนี่ยถ้าเกิดเมื่อแข่งขันหนึ่งรอบมันอาจจะมีอุปกรณ์เสียหายก็ต้องมีกลับมา ทำการ repair ตลอดเวลานะครับ ก็สุดท้ายก็เนี่ยครับผลของของการที่เรามีแผนมีอะไรนะครับก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับเพราะว่าการแข่งขันในนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ากว่าจะได้ลำดับ ลำดับที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องผ่านหลายแมตช์แล้วก็แต่ละวิทยาลัยเนี่ยเขาก็มีลักษณะหนึ่งอาจจะมี ประสบการณ์มากกว่าเราหรือสองอาจจะมีเงินทุนที่มากกว่าเรานะครับตอนนี้เราก็ได้รับความสำเร็จก็ก็โอเคครับสำหรับปีนี้นะครับแต่ปีหน้าจริงๆใจผมอยากได้ถ้วยพระราชทานมาด้วยแต่ว่ามันผิดพลาดนิดหน่อย นะครับก็เลยได้ที่มาแทนครับ
โอเค ครับขอบคุณน้องตั้มครับ
ครับผมขอบคุณครับ
คือ ลักษณะของน้องตั้มก็เหมือนทีมก่อสร้างครับสังเกตเราตั้งโจทย์แต่ของตั้มนี่ก็คือรับโจทย์อย่างเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับความทุ่มเทจากภาพรวมที่พวกเราเห็นก็คงไม่ต้องถามนะครับเรามีแต่ชื่นชมนะเพราะว่าบาง ห้อง calibrate ก็ตามไปดูทุกทุกแมตช์เลยอันนั้นคือคือผู้จัดการเลยนะครับ ก็ตรงนี้ ทีมหุ่นยนต์เดี๋ยว
อย่างเดียวโอเค
ทีมหุ่นยนต์หรือว่าเด็กเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดในรายวิชาโปรเจกต์อย่างไรครับ
ไม่เป็นไรคลิกอย่างเดียว นี่ โอเค
ในส่วนของรายวิชาโปรเจกต์ใช่ไหมครับก็จริงๆเด็กมันได้เด็กเขาได้ปฏิบัติงานจริงครับเขาได้แก้ปัญหาจริงเวลา เวลาเขาติดปัญหาเนี่ยเขาก็สามารถแก้ไขได้ นะครับเพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ skill ทุกอย่างสอนให้เขาหมดแล้ว นะครับในนี้ต่อยอดยังไงก็คือหนึ่ง จริงๆในวิชาโปรเจกต์ครับในในของของส่วนของโปรเจกต์นี้นะครับอันนี้ก็คือโปรเจกต์ของเขาเลยหนึ่งชิ้น นะครับก็ ก็เขาได้ต่อยอดคือเนี่ยครับนำเนี่ยเป็นโปรเจกต์ต่อได้เลย ครับ
ครับก็คือ ผู้เรียนในทีมนี้สามารถจบ การศึกษาตามเกณฑ์ของที่วิทยาลัยตั้งไว้นะครับ
ใช่ครับ